ครับวันนี้มาดู การติดตามนะครับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองคนาในการทำคลิปวิดีโอการทำหนังสั้นนะครับ วันนี้ผมกับท่านผอ.ณัชชุดา มะคุ้มใจนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมได้ลงมาที่โรงเรียนบ้านหนองคนานะครับ หลังจากเทอมที่แล้วนะครับเราได้ให้ความรู้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองคนาโดยโครงการของท่าน ผู้อำนวยการณัฐเนศศรีน้ำคำนะครับต้องการที่จะให้เด็กที่นี่มีความรู้ในเรื่องของการทำคลิปวิดีโอทำหนังสั้น นะครับแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์วันนี้ มาติดตามนะครับการเขียนบททำหนังสั้นของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองคนานะครับ ซึ่งเราจะถ่ายทำหนังในเร็วๆนี้นะครับที่โรงเรียนบ้านหนองคนาโดยฝีมือการ ถ่ายทำการเขียนบทตัดต่อของเด็กนักเรียนที่นี่นะครับเราก็มาให้กำลังใจ แล้วก็มาดูความคืบหน้านะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับก็เลยต้อง พักก่อนนะครับแต่ ยังจะดำเนินการต่อนะครับเด็กนักเรียนที่นี่ยังมีการซ้อมการแสดงมีการเตรียมการถ่ายทำนะครับที่โรงเรียนบ้านหนองคนานะครับและทีมงานเรายินดีที่จะให้ความรู้กับโรงเรียนอื่นๆที่สนใจในเรื่องของการทำคลิปทำหนังสั้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานของเด็กที่นี่นะครับโรงเรียนบ้านหนองคนากับหนังสั้นของพวกเขาครับ
แน่นอนอะไรแบบนี้คนเราอาจจะมองกันแบบเรื่องนั้นอาจจะผิด
ใช่ทีนี้พอเราซ้อมเสร็จลงตัว มีบทพูดอะไรให้เขาเรียบร้อยคนนี้พูดคล่องแล้วพูดคล่อง acting แสดงอะไรดูดีแล้ว